ครับสวัสดีครับ นะครับเมื่อนี้ก็มาหาปู่ตานะครับก็มาขอ บนไว้แล้วครับ มาเบิ่งว่าจะมีเพิ่นจะให้โชคให้ลาภบ่นะครับสำหรับปู่ตา อยู่ นี่ครับนะครับเพราะว่าพระ หลานมาบนไว้นะครับเนาะกลับมาเบิ่งกันนะครับว่าจะเห็นเลขบ่ นี่แหละครับกำลัง ให้แม่จ้ำเพิ่นขอ บนหยังก็ได้สิ่งนั้นนะครับสำหรับญาพ่อใหญ่อยู่บ้านนะครับ บนหยังเพิ่นให้ได้เบิดนะครับ มาเบิ่งกันนะครับว่า
บ้านเฮาบ้านของไฮโน้นแต่โทมนั่น
แม่จ้ำ
อยากคักทำไหน น้องแสงยังมาดีเด้อ เขา
ไปส่งไปแล้วมันก็เนาะในบ้านบ้านในสวน สวนปกปักรักษาเบิดนั่นล่ะ
สูบ่เห็นปลาที่หุ่นสูมาอย่างแก่
ข้างนอก น้ำมันไหลเข้ามาพี่ได้ว่าพี่
เรื่องบอกเพิ่นคือเรื่องนั่นอิหยังก็บอกเพิ่นเลย
ก็ที่ขอครับ
อันนี้ว่าเพิ่นก็หลาย
มาบนไว้นะครับเพิ่นหลานสองคนครับ
ไปสอบทั้งสองคนนี่ใจ
ลูกหลานไม่ไงแหม่ม
หาทุกๆละ
นะครับ
คนละสามดอก
กำลัง
บอกคนละห้าดอก
คนละห้าดอกแล้ว
ที่ไปสอบครูนะครับ ก็เลยมาขอ
ปลาอยู่คูบ้าน
จากญาพ่อใหญ่นะครับให้ช่วยเหลือลูกหลานเนาะครับเนาะ
คุณละ ก็ได้
ลูกไม่หลานไม่ไงแหม่มมาเนี่ย
คือ
โอ้
การขึ้นสองคนนี่ละ
หลานมันสองคนนะจะไปสอบครูอยู่สระบุรี เข้าสู่เข้าหมาน
ได้คุณด้วย
ขอให้ได้ ได้แล้วก็สิได้มาหาเพิ่นอีก
นะบุญคุณนั่นด้วย ฉันบ่ได้ก็บ่ได้สนเลย ในละจุดกับจุดฉันอย่างเขาจะจุดให้
เอามานี่เอามาทางนี้เดี๋ยว
เอาให้มาหามันจุดเอง
โอ้
จับ
มาได้ดูมันละ ลูกหลานที่มาบอกมาเล่าที่ไปสอบคุณครู
ขอ
ทุกคนใดเราก็
บอก
สนทนาบุญคุณ
บอกญาพ่อใหญ่
คุณละ
อธิษฐานบอกเพิ่น
จะให้มวนน้ำกูละ หัวหมูหัวหยังกะสิ หามาให้เบิดนั่นละ
ว่าให้ลูกหลานได้
ลูกหลานได้
สอบที่ไหนก็
สระบุรี
ลาบุรีบอกซื้อคนเถอะละ
ที่แท้นะนาง
แล้วก็บอกซื้อบอกนะ
บอกนามสกุล
ดินไหลตาย
เปิดเลย
มาปักก็ให้ปัก
จ้า
ปักขางเพียงนี้นะปักทุกปัก
ปักทุก อันนี้วางไว้เลยมั้ย
หมดเลย
ยกมืออธิษฐานก่อนค่อยกลับ
ลูกหลานได้สมความมุ่งมาดปรารถนาไปเที่ยวเดียวก็ให้ได้ซ้ำอย่าให้เรียล้ำไปฮอดสาม
บอกชื่อ บอกชื่อพร้อมบอกนามสกุลพร้อม
บอกซื้อบอก
เที่ยสี่เที่ย
บอกชื่อแท้เด้อ
ให้ได้เที่ยเดียวเลยนั่นละ
ไอ้ที่มาบนน้ำว่าสิเลี้ยงเพิ่นอีหยัง
ให้มาลำดับมือโลด มาเล่าไว้แล้ว
บอกแล้ว
ลูกหลานก็เที่ยวมา สนทนาบุญคุณอย่างงามพุ่นละ แนวอยู่แนวกินก็ได้
ซื้อดังๆเด้อเพิ่นจังสิได้ยิน
บอกชื่อบอก
นาย
นี่นะครับเรากำลัง
นามสกุลพร้อมเวลาซื้อแท้แล้ว
ขออยู่นะครับเนาะ
บอกไม่ได้ค่ะ
ขอเพิ่น
เราที่ได้
ไม่ได้หนู
น้ำไปเบิ้ง
เดี๋ยวเบิ่ง เลขนะครับว่าสิ
ไปสอบวันที่เท่าใดก็บอกเพิ่น
เห็นตัวใด นะครับเนาะมาเบิ่งนำกัน ว่า เพิ่นจะให้โชคให้ลาภอันใดอีกบ่นะครับมาเบิ่งนำกันเนาะครับเนาะ
วันที่เท่าใดเท่าใดก็บอกเพิ่นเขาที่ได้เพิ่นที่ได้น้ำเงาว่าคนสวยมันเคยเบิ่งถือ
เพิ่นไปเห็นอยู่ไส
เห็นอยู่หัวหมูอยู่นี่แล้ว
เห็นอยู่หัวหมูอยู่เนี่ย
มา
เห็นตัวใดล่ะเมื่อเช้าเนี่ย
หาของกับ
มันว่าเห็น
บ้านของ
76แต่ว่าที่ซื้อ75 76 แต่ซื้อกลับกันเอาแต่มันว่า
อ๋อ อ๋อเพิ่นมาแก้บน
เป็นมา
เพิ่นเห็นเลขอยู่
มาเลี้ยง
เลี้ยง
หัวหมู
นี่แล้ว
เห็น 76โอ้ยตัวเดียวกันกับ
โอ้ย
อาจารย์ตะเด้ อาจารย์บอกผมเนี่ย76เนี่ย
หลวงพ่อใหญ่เอ้ยละขึ้นเลขให้หลานเบิ้งได้เด้อว่าซั่น
เออ
หัวของมันมันขึ้นนี่เดียวตั้งหลายหัวเนาะไปขึ้นหัวมันหัวเดียว
ว่าขึ้นหัวเดียว
ของเขาผัดบ่มาเรื่องให้อีแข็งมันผัดบ่เบิ่งกันว่า
โอ้
จะเก้าหัวนะ
ซื้อ 76 67แล้วก็75 7เรื่องละกันมันคนว่าของกันเนาะ
7667 7557
ซื้อสองอย่างเอาท่านว่า
ซื้อสองอย่างเอา
ซื้อขึ้นซื้อลงว่าซั่นมันว่า
เป็น จับบ้านให้งามเลยเนาะ
ขออนุญาตเด้อย่าพ่อใหญ่เอ้ย
นะ
ขอให้โชค
นะ
จับบ้านสะอาดอีหันจะว่าอยากพื้นอยากจังน้อยนึงเนาะ
โชคเฮงๆเนาะ 76 76ว่าซั่นครับเห็นแม่จำเพิ่นบอก
กับมันโตอันเก่าเนาะ
นะครับหัวหมูมื้อเช้านี้นะครับเนาะ
ตัวนี้ก็ ปูไม้พร้อมกันบ่นอน
ปูไม้พร้อมกันก็อันนี้ละ
แต่จำน้อยนึงเพราะว่า
เข้ากันกับปู
พอกันก็ปูมันไม่ได้สูงขึ้น
อ๋อเ
ต้องเอาจริงๆ
งบ
ห็นของอัน
มันน้อย
นางเงาผู้เดียวเตี่ย76อ่ะ
เห็นนี่เงาคนเดียว
เราเรียกว่าเงามัน
ป๊าด
อีเงามันถือเรื่อย
คือเลยก็หัวหมู
แม่นบ่
คนนั้น
มันเคยได้
แม่ป้าฉันว่าซื้อหาศูนย์เด้อฉันยังแม่ป้าคนมาเล่นเลขเนาะมันก็ลืมฉันว่า
<laughs>
มันบ่ค่อยซื้อเลขนะ แต่เอาสร้างเอามาเนาะเพิ่นไปสิ
อยากใจแบบ ต้องอีกอันครับก็บอก
อ่างเงินอ่างทองนู่นน่ะ
จ้ะ
เพิ่นไปเอิญเนาะนอนอยู่ขาก็ห่างปวดขาไม่ไงเอ้ยไม่ไงเฮ้ยฉันวัดแม่นโยมมันลุกขึ้นเพราะว่าว้ายขอโทษนะคุณ ไปเบิ่งจัดของซอยกันนั่นว่ามาได้บ่ฉันไปได้อยู่ฉันเอาคอยไปฉันเอา
อ๋อ
มาจัดแล้วนั่งเบิ่งเอาว่าตัวนั้นคือว่ามีเขานั่นนะครูฉันก็มันดื้อเนาะฉัน ว่างัวดื้อว่ามีเขา
โอ้ยโควิดก็
ฉันขึ้นมา
หลาย พวกนี้ก็เฮ็ดงานกับโควิดก็อ้อมข้างอ้อมเอว
โอ้ยว่าเป็นอย่างดอก
มันจะรักษาเอง
มันปกปักรักษาเบิดนั่นละ ลูกบ้านเนาะ
แล้วนั่นก็ตีกันนะให้เพิ่นจะหัวอยู่
คือว่าแต่
ให้แกตลอดปลอดภัย
ลูกที่นั่นลูกคุณน่ะเนาะ ลูกบอกที่หยังเขาพี่โปน่ะ
เออเออ
มาสองเทียเด่นน่ะ ว่าบ่มีปอดที่หยังกับเบิดวันน่ะ
มันจะปอดอ่ะ
ยานลูกผู้ใดมาโควิดแต่
ลูกเกาหลี
ลูกเกาหลีอ่ะ
ลูกบักพ้องบ่
เออ
เออเขาอีโปอีปุ
ลูกบักพ้อง
บอกเบียร์น่ะ
อีปุ
อืม
มันยังมาย่างโยโย่อยู่นี่เด็ก
มันบ่เป็นหยังซ้ำ
ก็มาเลี้ยงสองหัวมั้ง ลูก
มันก็ให้ลูก
มาแล้วก็มาเลี้ยงวันนี้ก็พ่อก็
ให้ลูกทุกคนได้เฮ็ดงานของเมือง
มาบนบวชต้นนานี่เด้อีกกับพ่ออ่ะ
ฮะ
เวลาคันมัน
ให้แต่ลูกได้มาให้แต่ลูกหายโรคก็นี่สั่นผมที่บวชสั่นได้บวชให้มั่งอันเด็กบักพ้องน่ะ คักคือกันเด้นั่น เอามาถึงสองเทีย ไปที่นั่น
นะ
เพิ่นว่าเราก็สิไปเบิ่งไปแลเพิ่นว่าที่นั่นเลี้ยงมันว่า
ครับก็ฮู้แล้วเนาะครับเนาะว่า โชคลาภได้ตัวใดนะครับจากแม่จำนะครับแม่จำอยู่ นี่ครับ
ป้าซื้ออีกแน่เด้อมันน่ะจ้าคันกูว่ามีกูก็สิซื้ออยู่ตัวละ3
ดอกพุตา
บาท
<laughs> อย่าลืมซื้อเด้อว่าเตีย อ๋อ
ตัวละ3 บาทซื้อ
เก่งปัด
อ๋อนี่ครับ
เก่ง
นี่แหละครับคือ ได้โชคได้ลาภแล้วนะครับเนาะสำหรับ
ก็นั่งแจก
พี่น้องนะครับสำหรับหวยรัฐบาลนะครับเนาะ
หลานอยู่ด้วย นั่งแจกก็ได้
หวยรัฐบาลนะครับเนาะก็นี่แหละครับให้จำไว้นะครับเพราะว่าแม่จำบอกแล้วนะครับเนาะว่าตัวไหนนะครับก็ให้แฟนคลับพิจารณาเอานะครับเนาะ เลขจากหัวหมูเมื่อเช้านี่แต่ว่ามาบ่ทันตอนนี้ผมมาตอนสายๆนะครับมา บนบานศาลเก้าเพิ่นไว้นะครับลูก หลานครับหลานสองคน นะครับที่ไปสอบครูนะครับก็เลยมาบนบานศาลเก้าไว้พอดีมีข้าวดีครับมาถึงมีข้าวดีพอดีนะครับเนาะว่า ได้หวย76นะครับเด้อ76จากหัวหมูนะครับจากแม่จำบอกให้ฟังนะครับเนาะว่าคนนี้ถือตลอดครับถ้ามาบนทีไรได้ ทุกทีนะครับแกมาแก้บนเห็นเลขอยู่หัวหมูอยู่ ของคนคนเดียวคนนี้แหละครับที่ว่าถือเลขดุวัฒนานะครับเนาะเดี๋ยวเขาไป สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไว้ที่นี้นะครับสำหรับสไตล์ธนากรก็ขอขอบคุณนะครับทุกท่านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สไตล์ธนากรด้วยนะครับก็เดี๋ยว มีสิ่งดีๆเดี๋ยวจะพาไปดูใหม่นะครับว่าที่ไหนเด็ด ที่ไหนดังสไตล์ธนากร พาไปเต็มที่นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวว่าสวัสดีครับ